Tengok ti kepado satu sekuk deh. Buke sekuk tawa, sekuk gapo dok, sekuk berito berkenae denge wilayah selate kito ni. Memanglah ado unde-unde khas. Untuk nok menjago keselamate dale kehidupe serto jugo harto bendo hok dikakok rakyat. Untuk apo dio? Untuk nok menjagokan keselamate hok negaro, hok tepate ni dek kakok. Jadi kalu sekironyo kawase selate kito ni tidak ado kekasare, unde-unde istimewo, unde-unde khas tersebut ni, jadi akan tak keno pakai lah dan akan dibatal. Unde-unde tersebut maklumatnyo semacam mano, marilah kito ikuti laporan ini bersama.
บังคับใช้กฎหมายพิเศษในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เริ่มต้นจากเหตุการณ์กลุ่มคนร้ายเข้าปล้นอาวุธปืน ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ กองพันพัฒนาที่ 4 อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เมื่อปี 2547 ต่อมามีการก่อเหตุความรุนแรงรายวัน ใช้กำลังทำร้ายทำให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สิน และสิทธิเสรีภาพของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ตลอดจนเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง และทวีความรุนแรงขึ้น ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ รวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและรัฐด้วย รัฐบาลจึงประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัด YALA จังหวัดปัตตานี ยกเว้นอำเภอแม่ลาน และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา คืออำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอจะนะ และอำเภอนาทวี ต่อมาขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกๆ 3 เดือนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยกฎหมายพิเศษในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประกอบด้วย 1. พระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช 2457 เป็นกฎหมายที่มีระดับความเข้มข้นมากที่สุด จะถูกนำมาใช้เมื่อจำเป็น เพื่อรักษาความเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารจะเป็นองค์กรผู้ใช้อำนาจเหนือองค์กรพลเรือน 2. พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ประกาศใช้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์กระทบต่อความสงบเรียบร้อย หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ หรือมีการกระทำเกี่ยวกับการก่อการร้าย โดยผู้ใช้อำนาจ คือนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ซึ่งการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ เจ้าหน้าที่สามารถปิดล้อม ตรวจค้น และจับกุมได้ 3. พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคง พุทธศักราช 2551 ประกาศใช้ในกรณีที่มีเหตุการณ์กระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศ แต่ยังไม่มีความจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยผู้ใช้อำนาจ คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน. กฎหมายพิเศษในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกฉบับ มีเจตนารมณ์ทิศทางเดียวกัน คือคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง เมื่อใดที่กลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ยุติการใช้ความรุนแรง กฎหมายพิเศษเหล่านี้ก็จะหมดความจำเป็นและถูกยกเลิกไป